สวัสดีครับพบกับสุรคามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ตลาดเดือดเมนูดาวรุ่งผีแดงเนื้อหอมครับเฟเนร์บาห์เช่โดดร่วมวงล่าปะทะเดือดสามยักษ์ใหญ่อิตาลีและผู้ดี เฮ้ยสงสัยสิได้ไปเรือพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ในแผนการทำทีมไมนูเอ้ย ไปไปลูกไปไปเฉิดฉายจากหม่องอื่นก็ได้ กูสิโตนมึงมึงสิได้ไปบอลโลกกับเขาจักเถื่อ สำหรับภูมิการแย่งชิงลายเซ็นกองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งยุคได้อุบัติขึ้นแล้วนะครับ คาเมไมนูมิดฟิลด์อนาคตไกลจากอะคาเดมี่ของแมนยู กลายเป็นเป้าหมายสุดร้อนแรงที่หลายสโมสรทั่วยุโรปต้องการดึงตัวไปเสริมทัพในเดือนมกราคมนี้ โดยล่าสุดนะครับยักษ์ใหญ่จากตุรกีอย่างเฟเนร์บาห์เช่ ได้กระโดดเข้าร่วมวงล่าตัวอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางการจับตามองอย่างหนักจากทั้งอิตาลีและพรีเมียร์ลีก ไฟเขียวจากตุรกีเฟเนร์บาห์เช่บุกพรีเมียร์ลีก รายงานจากแดนมักกะโรนีเปิดเผยว่า เฟเนร์บาห์เช่ทีมดังแห่งอิสตันบูลได้พุ่งเป้ามาที่ไมนูกองกลางในวัย ยี่สิบ ปี ผู้ซึ่งถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผลผลิตที่น่าจับตามองที่สุดของทัพปีศาจแดง หลังจากฟอร์มสุดสะดุดตาในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นหลังสโมสรตุรกีต้องการผู้เล่นที่เข้ามาเพิ่มกำลังและพลังงานและความสดใหม่ให้กับแผงมิดฟิลด์โดยด่วน นาโปลีลาซิโอไม่ยอมถอยเปิดศึกวัดใจซีเรีย ความสนใจในตัวไมนูไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตุรกีเท่านั้นนะครับ นาโปลีอดีตแชมป์กัลโชเซอิตาลีก็กำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยมองว่าเขาคือเป้าหมายหลักในเดือนมกราคมยิ่งไปกว่านั้นความสัมพันธ์อันดีกับแมนยูจากการที่เคยดึงตัวแม็กโทมิเน่และฮอยลุนยิ่งเป็นปัจจัยกระตุ้นให้พวกเขามั่นใจในการเจรจา ลาซิโอไม่ยอมน้อยหน้าพร้อมแสดงความสนใจในการเซ็นสัญญากองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้อย่างชัดเจนเช่นกัน นิวคาสเซิลเวสต์แฮมร่วมวงปล้นในบ้าน ซึ่งนี้ดูเดือดถึงอังกฤษ โดยมีทั้งนิวคาสเซิลเวสต์แฮมที่พร้อมเปิดฉากแย่งตัวไมนูไปเสริมทัพโดยเฉพาะนิวคาสเซิลที่มีรายงานมาว่าต้องการเซ็นสัญญาแบบซื้อขาดทันที อย่างไรก็ตามนะครับท่าทีล่าสุดจากแมนยูคือการไม่เต็มใจที่จะปล่อยดาวรุ่งรายนี้ออกจากทีมแบบถาวร ทำให้ตลาดเดือนมกราคมนี้คาดว่าน่าจะกลายเป็นสมรภูมิแห่งการยืมตัวที่มีเงื่อนไขพ่วงท้ายเพื่อแย่งชิงดาวรุ่งคนนี้ไปใช้งานนะฮะ เฮ้ย อยากไปบอลโลกก็ต้องย้ายกูบ่เกลียดบ่หยังบ่ด่ามึงดอกไมนูเอ้ยไปซะลูกเอ้ยลูกหลาไปมองใดมันดีก็ไปมองไหนมึงมักมึงก็ไป อัจฉริยะเหนือระดับสื่อไฟทองคลั่งบรูโน่แบกโปรตุเกสลิ้วบอลโลกเปิดใจไม่ใช่งานที่ดีที่สุด กลับมาสู่สโมสรแมนยูก็ให้มันเทพก็ยังอยู่อันโปรตุเกสเด้อบรูโน่เอ้ยลูกหลา ฟอร์มเทพคืนสังเวียนหลังจากเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยความผิดหวังและเสียงวิจารณ์บรูโน่ ฟร์นันด์สกัปตันทีมจอมทัพของแมนยู ก็กลับมาระเบิดฟอร์มสุดยอดนะครับโดยการซัดแฮตทริกแรกในนามทีมชาติพาทัพโปรตุเกสไล่ถล่มคู่แข่งยับถึงเก้าประตูต่อหนึ่งขาดมาไม่ขี่เสลวดคว้าตั๋วไปฟุตบอลโลก สองพันสิบหก รอบสุดท้ายได้อย่างยิ่งใหญ่นะฮะ เอโบลายกย่องว่าเขาอยู่ในระดับเดียวกันกับอัจฉริยะ สื่อโปรตุเกสพร้อมใจกันทึ่งในฟอร์มการเล่นของบรูโน่ ฟร์นันด์สหลังเกมที่ฝอยทองไล่ถล่มอาร์เมเนีย เก้าหนึ่ง โดยที่บรูโน่ซัดไปคนเดียวสามประตูการันตีแชมป์กลุ่ม F ในที่สุด มึงเตะบอลหรือมึงเป่ากบวะ อาโบล่านะครับสื่อชื่อดังถึงกับ ไม่อาจเก็บความชื่นชมไว้ได้โดยยกย่องว่าหากเป็นเพียงแค่สามประตูที่เขายิงได้ชาวอาร์เมเนียคงไม่ฝันร้ายไปอีกนาน เขาได้แสดงดนตรีชั้นยอดและอยู่ในระดับเดียวกันกับอัจฉริยะ เหล่าคนที่มองเห็นไปไกลกว่าคนอื่น การแสดงความสามารถของเขาโดดเด่นอย่างชัดเจนทั้งการปั่นฟรีคิกที่เหนือชั้นจนเป็นประตูเบิกทาง และการรับหน้าที่สังหารจุดโทษอย่างเฉียบคมแทนที่คริสเตียโนโรนัลโดที่ติดโทษแบน ทางด้าน ซี เอ็น เอ โปรตุเกสเสริมว่า มิดฟิลด์ของแมนยูคือโบนัสสำหรับทีมในเกมนี้เขามีสายตาที่เฉียบคมในการทำประตู และปิดท้ายด้วยผลงานแฮตทริกแรกกับโปรตุเกส จุดเปลี่ยนบทบาท สูงขึ้นสวนทางกับรูเบน อัโมริม แม้จะเป็นแฮตทริกแรกในเวทีระดับชาตินะครับแต่บรูโน่ ฟร์นันด์กลับให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าผมคิดว่าผมเคยเล่นเกมที่สมบูรณ์แบบกว่านี้มาก ความแตกต่างคือผมยิงประตูได้น้อยกว่าดังนั้นผมจึงถูกพูดถึงน้อยกว่า ประเด็นสำคัญคือการเปิดเผยบทบาทใหม่ของเขาภายใต้การคุมทีมของ โรเบโต มาร์ติเนสในนามทีมชาติโปรตุเกส บทบาทของผมในช่วงหลังก็คือการขยับไปอยู่ในใกล้กองหน้ามากขึ้นเพื่อช่วยให้มีผู้เล่นในกรอบเขตโทษที่มากขึ้น มีส่วนร่วม น้อยลงในการสร้างเกม นี่คือความอันตรายและความน่าสนใจอย่างยิ่งเพราะมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาได้รับมอบหมายจากรูเบน อัโมริม กุนซือของแมนยูซึ่งต้องการให้เขาลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวคุมจังหวะที่ถอยลงมาลึกเพื่อสร้างเกมรับและเชื่อมเกมมากกว่าเดิม คำถามคือฟอร์มระดับอัจฉริยะที่เพิ่งค้นพบในตำแหน่งสูงจะทำให้ผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูต้องกลับไปทบทวนบทบาทของกัปตันทีมคนสำคัญของพวกเขาหรือไม่ โคตรลับสุดยอดแฉ แฟรงค์เคยสัมภาษณ์งานคุมแมนยูในโรงรถของเซอร์จิมเรดคลิฟเรื่องจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผยท่ามกลางความโกลาหลในการค้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูเมื่อปีที่แล้วมีการเจรจารับสุดยอดเกิดขึ้นในสถานที่ที่ไม่มีใครคาดคิดนั่นคือโรงรถส่วนตัวของเซอร์จิมเรดคลิฟเจ้าของร่วมสโมสรโดยมีเป้าหมายสำคัญคือโทมัสแฟรงค์กุนซือมากฝีมือที่ปัจจุบันคุมทีมสเปอร์ปฏิบัติการเฟ้นหาตัวตายตัวแทนเทนฮากรายงานล่าสุดจาก ที วี สอง โดยอ้างอิงจาก The Manchester Evening News ได้เจาะลึกเบื้องหลังความพยายามของ อีนีออส ในการเตรียมแผนสำรองเพื่อแทนที่เอริกเทนฮากที่เกือบจะถูกปลดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพัน ยี่สิบสี่ แม้ว่าเทนฮากจะรอดมาได้ด้วยแชมป์เอฟครับแต่การมองหากุนซือคนใหม่ก็ดำเนินไปอย่างลับๆตัวเลือกลำดับต้นๆถูกเปิดเผยว่ามีทั้งโรเบโต แดซาบี้ที่ปฏิเสธเพราะเขาต้องการอำนาจซื้อขาดนักเตะเต็มที่และชื่อที่สร้างความฮือฮาที่สุดก็คือโทมัสแฟรงค์ ก่อนนัดชิงแค่หนึ่งวัน รายงานเปิดเผยไทม์ไลน์สุดช็อกว่าการเจรจาลับระหว่างเซอร์จิม เรดคลิฟกับโทมัสแฟรงค์เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นเพียงแค่หนึ่งวันก่อนที่แมนยูจะลงสนามนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ที่เหนือความคาดหมายและการเป็นพาดหัวข่าวคือสถานที่ที่นัดหมาย มันไม่ได้เกิดขึ้นในห้องประชุมที่หรูหราที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่รายงานระบุชัดว่าเป็นการสัมภาษณ์งานที่โรงรถในบ้านพักของเซอร์จิม เรดคลิฟที่ลอนดอนเพื่อรักษาความลับขั้นสูงสุด แฟรงค์สารภาพวันบ้าคลั่งที่ต้องสัมภาษณ์สองยักษ์ใหญ่ เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้นนะครับเพราะในวันเดียวกันนั้นโทมัสแฟรงค์ยังต้องสัมภาษณ์งานกลุ่มเชลซีอีกด้วยทำให้เจ้าตัวถึงกับออกปากเล่าถึงประสบการณ์สุดเหลือเชื่อในวันนั้น ผมจำได้ว่าตอนที่เดินผ่านสวนเวสเชสเตอร์พาร์คระหว่างการสัมภาษณ์ทั้งสองแห่งแล้วคิดกับตัวเองว่านี่โทมัสแฟรงค์จากเมืองเล็กๆในเดนมาร์กจริงหรือนี่ฉันกำลังเจอเรื่องแบบนี้อยู่จริงหรือ บทสรุปใครไม่แคร์แต่อินออสแคร์ แม้ว่าสุดท้ายแล้วโทมัสแฟรงค์จะไม่ร่วมงานคุมทีมทั้งสองสโมสร และเทนฮากก็ยังได้ทำทีมต่อไปชั่วคราวแต่รายงานนี้ได้ตอกย้ำถึงความจริงที่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายใต้การนำทัพของอินีออสนั้นเริ่มต้นมานานแล้วก่อนที่เอริกเทนฮากจะถูกปลดออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเปิดทางให้โรเบน อมริมเข้ามาแทนที่ในที่สุดนะครับ อ่าข้าสันบักอัมมริมมึงต้องเฮ็ดให้มันดีๆเด้ มึงอย่าสิลืมว่าบอร์ดหนุนหลังแต่มีการหักหลังกันได้คือเก่า นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบแรงของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ